มันอยากเจอโอ้ยนานแล้วไม่ได้เจอเซมาหาเธอทั้งตัวทั้งใจ เอ้ยจะทำอะไรมา
บอกอายุด้วยนะคะใครเข้ามาบอกจังหวัดแล้วบอกอายุด้วยนะคะ
แกงเหี่ยวมีตัวเดียวคนเดียว มันเช่าไปก็อย่างนกเขาที่พี่เลี้ยงอยู่มันยังไม่ยอมขันขู่ดูแล้วกลุ้มใจ เวลาหนาวหนาวละคลุมผ้าห่มมันแข็งเป็นปุ่มเป็นปมเลยละหัวใจไม่มีน้อง
ใจ
Battery is low.
อ่ะ โอเค
Please recharge in time.
ครูไม่ ได้ชาร์จแบตไว้นะคะ
นะ
มา อ่ะ นะคะชอบพี่ก๊อตใช่ไหมคะชอบพี่ก๊อตใช่ไหมคะโอเคนะคะเดี๋ยวครูจะมาพูดเรื่องการเป็นเหยื่อของครูเอนะคะมีคนบอกว่าครูหลอกลวงคนให้เป็นเหยื่อนะคะ <laughs> นะคะเดี๋ยวครูก็จะดูห้าสิบห้าครับอายุเท่าไหร่ครับ
ลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจน
กันมาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจน
พี่ทนมนมองครองเศร้า
มีทนนนท้องท้องเศร้า
รักเราต้องขาดกัน
เราต้องเป็นมัน นัชชาชาเขียวสี่สอง่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี ปวดดวงใจ เหมือนใคร
ใคร
เอามีดกรีดจา
บางมี กรีจาบานสวัสดีค่ะพี่เอห้าสิบอ่ะ
บัน น้ำ
อยู่จันทบุรี สวัสดีค่ะ
Battery is low.
นี่
Please recharge in.
โอเคนะคะเข้ากันมาพอสมควรแล้วไม่รู้ใครชอบจะฟังเพลงกับเอ๋บ้างนะคะเดี๋ยวเอจะสอนเป็นเอ่อ คุยกันเป็นคลิปๆไม่คุยยาวมากนะคะเพราะว่า เอ๋เคยอัดแล้วยาวมากเลยนะคะแล้ว TikTok มาให้เอ๋อัดเก็บไว้เอ๋ก็เลยเสียอันนี้ไปเลยนะคะอันนี้เราจะคุยกันเรื่องการเป็นเหยื่อของเอ๋นะคะ <laughs> นะคะนี่ก็ต้องบอกก่อนว่า มีนักเรียนโทรมาหาเอ๋วันนี้นะคะเออนักเรียนโทรมาหาเอ๋วันนี้นักเรียนบอกว่าเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่ครูรีวิวผมนะคะว่าผมเป็นนักเรียนของครูอยู่พิจิตรนะคะนักเรียนครูคนนี้ทำงานอยู่แบงค์ แบงค์กรุงศรีนะคะทำงานแบงค์กรุงศรีนะคะนักเรียนบอกว่ามีคนเข้ามาเป็นนักเรียนคีย์บอร์ดบอกว่าผมเป็นเหยื่อของครูผมอยากออกมารีวิวให้ครูว่าผมไม่ได้เป็นเหยื่อของครูเลยนะคะสิ่งที่ผมเอาไปใช้ในประโยชน์น่ะใช้ได้จริงนะคะน้องคนเนี้ย ต้องเล่าก่อนว่าเป็นลูกค้าของนักเรียนเอนะคะน้องบอกว่าวันที่มาเป็นลูกค้านักเรียนเอเนี่ย ไม่มีเงินเลยไม่มีเงินกล้าพูดได้เลยว่าชีวิตติดลบ แต่พอจะมาสักลายมือกับนักเรียนของเอค่ะ นะคะจะมาสักลายมือกับนักเรียนของเอแล้วชีวิตก็เปลี่ยนเลยนะคะจากวันนั้นที่เปลี่ยนแค่ไฝแดงเม็ดเดียวในเนินเสาของเขาอ่ะเขามีเนินเสาอ่ะเป็นไฝสีดำ นะคะเป็นไฝสีดำเขารู้สึกว่าการงานก็ไม่ดีนะคะหน้าที่การงานก็ไม่ดีโชคลาภก็ไม่ดีนะคะพอเปลี่ยนเป็นไฝแดงแล้วชีวิตก็ดีขึ้นมาตลอด นะคะเขาก็เลยตัดสินใจขอมาเรียนเพราะว่าเขาอยากไปเติมอย่างอื่นเติมไม่ได้ค่ะเพราะว่าเครื่องอ่ะของนักเรียนเอสั่นไปหมดเลยนะคะไม่สามารถเติมได้พอเติมไม่ได้อ่ะก็คิดว่าจะเรียนเองก็มาเรียนกับเอตอนช่วงเดือน เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ พฤษภาหรือมิถุนาปีที่แล้วนะคะเพราะว่ายังไม่เปิดประเทศนะคะเราเรียนออนไลน์กัน ไม่ได้เจอตัวกันนะเนี่ยคุยกันทางโทรศัพท์เนี่ยแหละนะคะก็ก็ได้เรียนกันนะคะ น้องบอกว่าตอนแรกคุณพ่อคุณแม่ไม่สนับสนุนเรื่องพวกนี้เลยเพราะว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเด็กรุ่นใหม่ทำงานแบงค์ด้วย ก็ได้เอาวิชาเนี่ยไปขายให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งวิชาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่มีลูกไม่เคยบอกอะไรลูกเลยเป็นความลับ แต่น้องสามารถทายได้ ว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับพ่อกับแม่ที่เป็นความลับไม่บอกเขา พ่อแม่ก็อึ้งนะคะว่าเฮ้ย เรียนมาวิชามันใช้ได้ขนาดนี้เลยเหรอนะคะ แล้วน้องก็ทำให้เห็นว่าไม่ได้ใช้ได้กับตัวเขาตัวเขาก็เปลี่ยนแปลงด้วยจากเป็นคนที่ไม่มีดวงหาเลยเลยนะคะ งานก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีโชคลาภก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วเขาก็ออกแบบวาสนาให้ตัวเอง เขาเคยคิดบอกว่าครูตอนนั้นยังไม่เปิดประเทศนะครูครับถ้าเปิดประเทศแล้วเนี่ย ผมเดินทางมาหาครูครูช่วยออกแบบวาสนาให้ผมได้ไหมแล้วบอกเบิร์ตเอ้ย เรียนแล้วใช่ไหม เรียนแล้วใช่ไหม ทำไมไม่ออกแบบให้ตัวเองทำไมต้องอยากให้ครูออกแบบให้ผมไม่มั่นใจในตัวเองเอ้า ตายละหมอไม่มั่นใจได้ยังไงคะเห็นไหมคะว่าการออกแบบให้เราเองอะเราเป็นผู้รู้ใช่ไหมคะว่าเราอยากใส่เสื้อผ้าแบบไหนครูอธิบายนักเรียนครูฟังงี้นะ ดูนะเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ย เราเป็นคนออกแบบเองใช่ไหมว่าเราอยากแต่งตัวแบบไหนรู้ไหมว่าบางคนหาบุคลิกตัวเองอะว่าตัวเนี้ยแต่งอย่างเงี้ยแล้วปังแต่งอย่างนี้แล้วโชคดีอะ มันไม่ใช่ว่าครั้งเดียวเลยนะที่เธอจะแต่งแล้วงี้เธอจะชอบเลยถูกไหมคะแล้วถ้าเธอสักลายมือแล้วเธอคิดว่าเธอจะเอาลายมือแบบที่หมอ ครูว่าหมออะไรนะหมอสักลายมือทั่วๆไปดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะ ที่สักให้ลูกค้าติดตลอดชีวิตครูไม่เห็นด้วย นะคะเพราะอะไรเธอไม่คิดจะเปลี่ยนวาสนาเธอเลยเหรอ วาสนาของเธอมันต้องเปลี่ยนไหมเหมือนเสื้อผ้าเนี่ยวันนี้ครูจะไปงานเลี้ยงธรรมดากินข้าวธรรมดาครูจำเป็นต้องใส่สูทไปกินไหมคะหรือครูต้องใส่แต่งตัวแบบอลังการไปกินไหมคะเออร้านอาหารที่ครูไปอ่ะมันเหมาะกับชุดธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ เออครูก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดาเหมือนครูจะไปงานแต่งนะคะงานแต่งอลังการถูกไหมอาการร้านแตกคุณจะใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยไปงานแต่งเขาเหรอครูก็ต้องแต่งชุดที่มันดูอลังการร้านแตกเหมือนกันถูกไหมหรือเราไปแต่งงานชาวบ้านเขาแต่งธรรมดาเราก็ใส่เดรสธรรมดาไปได้ถูกไหมคะเราการแต่งวาสนามันแต่งให้ถูกจริตของเราด้วยแล้วก็ถูกกับงานของเราแล้วก็ถูกกับอะไร ช่วงเวลาที่เราต้องการ รู้ไหมวันนี้เราขาดอะไรเราเติมอันนั้นเราขาดเงินเติมเงินขาดความรักเติมความรักครูบอกนักเรียนว่าเธอจะไปเติมทำไมให้หมดนะคะครูก็บอกเบิร์ตอย่างเงี้ยเบิร์ตก็ทำแบบที่ครูบอกนะคะวันนี้เบิร์ตจะไปขายประกันเบิร์ตก็เติมลายมือแบบนี้ วันนี้เบิร์ตจะเสี่ยงโชคเบิร์ตก็เติมลายมือแบบนี้อ่ะวันนี้เบิร์ตจะทำอย่างอื่นนะคะเออทำทำงานทำงานเพื่อเป็นครูบาอาจารย์เพื่อเป็นคนสักลายมือให้คนอื่นเบิร์ตก็เติมลายมืออีกอันหนึ่งนะคะ ครูบอกเลยว่าการเติมลายมืออ่ะ มันมันไม่จำเป็นต้องเติมทีเดียวเสร็จเลยนะคะเหมือนการศัลยกรรมการแต่งอะไรก็ค่อยๆแต่งและให้เขาพอใจนะคะแหมน้องเบิร์ตบอกว่าผมอยากออกมารีวิวให้ครูมากนะคะวันนี้ครูก็ไม่สะดวกนะเพราะตอนที่คุยกับน้องเบิร์ตอะครูยังใส่ชุดนอนอยู่ นะคะถ้ารีวิวเดี๋ยวลูกค้าจะตื่นตะลึงกันนะคะครูรีวิวชุดนอนเลยนะคะเออครูก็บอกว่าเดี๋ยวคนนี้ครูจะออกมาพูดเรื่องนี้นะคะเพราะว่าบอกว่านักเรียนครูเป็นเหยื่อครูครูบอกก่อนนะคะตั้งแต่ครูเปิดมาเนี่ยเปิดสอนมาครูไม่เคยขอร้องให้ใครมาเรียนเลยครูไม่เคยบอกวิชาครูวิเศษยังไงเลยถูกไหมคะครูแค่ให้ความรู้นะคะให้ความรู้ว่าวิชาที่ครูให้เป็นยังไงแล้วครูให้ความรู้ด้วยผลลัพธ์ของครูครูเป็นผลลัพธ์ของงานเขียนนี้ถูกไหมคะอ่ะ นี่ งานเขียนของครูนะ นะคะครูเป็นผลลัพธ์ของงานเขียนนี้ เพราะอะไรที่ครูพูดว่าครูเป็นผลลัพธ์ของงานเขียนนี้ เอ้าก็อยากมีเสน่ห์กันใช่ไหม ก็เส้นเสน่ห์เนี่ยฉันมีเนี่ยในมือเนี่ยถูกไหม เอออยากมีหน้าที่การงานมั่นคงใช่ไหมอยากมีฐานะที่ดีใช่ไหมอยากมีบ้านมีรถใช่ไหมที่อยากรวยกันเป็นล้านเนี่ยฉันน่ะมีในมือเนี่ยถูกไหมเออนะคะอยากมีอะไรคะ อยากมีชื่อเสียงกิตติยศฉันก็มีในมือเนี้ยวีวิกตอรี่นะฉันก็ทำให้เธอดูว่าเฮ้ยฉันเป็นผลลัพธ์นะคะของตำราเรียนเล่มนี้ นะคะ ไม่บอกว่าเป็นเหยื่อคืออะไรครูไม่ได้เคยหลอกลวงเลยนะครูต้องบอกก่อนว่าตัวครูเป็นผลลัพธ์ของงานเขียนของครูครูเป็นผลลัพธ์ของการสอนของครูนะคะจำไว้นะคะ ถ้าครูมันเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์เลยผัวก็ไม่มีอ่ะเอาง่ายๆนะ ลูกก็ไม่มีหน้าที่การงานก็ไม่ดีอ่ะ ฐานะก็ไม่มีอ่ะชื่อเสียงก็ไม่มีอ่ะแล้วฉันมาสอนเธอพวกนี้พวกเธอจะเชื่อฉันไหมฉันก็บอกว่านักเรียนของฉันเป็นคนมีปัญญา ถูกไหมคะ <laughs> เออแต่นักเรียนบางคนอาจจะคิดว่าไปเจออาจารย์บางคนผัวก็ยังไม่มีเลยแต่ทำเส้นเสน่ห์ให้ผัวรักผัวหลงขอโทษนะคะ ถ้าคนเชื่อก็ไม่โง่ก็บ้าแล้วนะคะเออมาเป็นเหยื่อกันดีกว่าอืม <laughs> วันนี้ครูก็เลยรู้สึกว่าครูต้องพูดเรื่องนี้คือมาเป็นเหยื่อครูกันไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะรอหนังสือเล่มสองพร้อมอุปกรณ์การสักซื้อได้เลยจ้าพี่ยศยะพรใช่ไหมคะแอดไลน์เอ็มาเลยที่หน้าลิงก์นะคะ ซื้อเล่มสองได้เลยนะคะอุปกรณ์การสักชุด สองพัน บาทนะคะชุด สองพัน บาทได้อะไรบ้าง ครูยังไม่ทานข้าวเลยครูรอสามีครูเลยออกมาไลฟ์นิดหนึ่ง <laughs> สามีครูเหนื่อยจากการทำงานกลับมานะคะวันนี้เขามีประชุมทั้งวันเนาะ เขาก็ยังไม่พาครูไปทานข้าวนะคะอ่ะ นะคะอุปกรณ์ของครูชุด สองพัน บาทได้อะไรบ้าง ได้เครื่องสักนะคะได้สีสักนะคะได้เข็มนะคะได้จุกสีคือได้ครบเลยสามารถเอาเปิดรับลูกค้าได้ยี่สิบคนยี่สิบคนนะยี่สิบคน ชุดหนึ่งใน สองพัน บาทรับได้ยี่สิบคน เท่ากับคนหนึ่งคุณจะมีต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท นะคะอันนี้คือจุดต้นทุนที่หนึ่งร้อยบาทนะคะคุณต้องบอกว่า ซื้อหนังสือครูเล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะทุกเล่มเลยนะคะจะเป็นยิปซีจะเป็น จะเป็นยิปซีตำราเล่มหนึ่งเล่มสองจะเป็นตำราตัวเลขนะคะราคาเดียวหมดเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะอืมนะคะอันนี้คือบอกเลยว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าเรียนนะคะของครูทุกตำราเลย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกตำราเลยนะคะตำรากล่อมวาสนาครูนะคะ ครูยังไม่เคยขายนะแต่ถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวครูจะขายแล้วนะคะ สวัสดีครับฝนทองเอกหนุ่มกทมมาแล้ว ฝนทองเอกหนุ่มกทมฮะ นักเรียนของครูนะเปลี่ยนชื่อเอออย่างเงี้ยมันดูรู้เลยนะคะว่าหนุ่มผู้ชายคนนี้อยู่กทม รู้ไหมถ้าเขาอยากซื้อของเราหรือเขาติดต่อเราเขาจะได้รู้ว่าเขาจะหาเราที่ไหนนะเหมือนคนเมื่อกี้บอกว่าอยู่จันทบุรีถูกไหมคะเออสาวจันทบุรีก็ได้นะคะถ้ามีชื่อนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้พี่คนไหนบอกว่าเนี่ยพี่ดา ดอท คอม เนี่ย เออแต่พี่ดาเนี่ยคงไม่ได้มาเรียนตอนที่เอสอนไอ้นี่ใช่ไหม อะไรนะ ช่อง TikTok สุดปัง ถ้างี้รูปพี่ดาก็ใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนรูปนะคะแล้วโปรไฟล์ดา ดอท คอม เนี่ยมันดูแบบ มันต้องบอกอะว่าพี่ดาอยู่จันทบุรีอะเออนะคะดา ดอท คอม จันทบุรีอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะเขาจะได้รู้ว่าฉายาเราเนี่ยเราคนจังหวัดไหนนะคะเราทำงานอะไรนะคะสมมติว่าคนที่เป็นเจ้าแม่ออนไลน์อ่ะ ก็จะใส่ไปเลยว่าเป็นเจ้าแม่ออนไลน์ด้านไหนอย่างนี้นะคะอืม พี่แก้วสิรินะคะใครที่ไม่บอกชื่ออายุมาเรียกพี่ให้หมดเลยนะบอกไว้ก่อนนะนาซันชาเขียว เชียงรายนะคะสี่สิบสองปีนะคะน้องนาซันห้าสิบห้าปีครับ ไม่บอกชื่อเรียกน้องเลย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีไอด้านักเรียนครูเอกครับไอด้าก็เป็นเหยื่อครูนะจะบอกให้วันนี้ครูพูดเรื่องนี้นะคะมีคนบอกว่าครูหลอกลวงนะคะให้คนมาเรียนนี่เหยื่อรายหนึ่งของครูเอ๋ ครูต้องบอกก่อนนะตั้งแต่ครูสอนมาเลยนะคะครูสอนมาวิชาใดก็แล้วแต่ต้องจะสักคิ้วนะ คุณรู้ไหมตอนครูเป็นครูสอนสักคิ้ว มีผู้หญิงอ่ะจะมาลงเรียนกับครูครูคุยกับเขาเขาพูดไม่รู้เรื่องนะคะครูบอกว่าอย่ามาเรียนเลยเธอเรียนเธอทำไม่ได้หรอกเพราะจิตใจเธอไม่สงบ เธออยากทำเลยเขาบอกหนูอยากทำหนูไปรักษาใจให้สงบก่อนไหมถ้าหนูเอาเงินน่ะมันลงทุนซื้อของแล้วทำไม่ได้ลูกจะด่าผัวจะด่ารู้ไหมทุกครั้งที่ครูปฏิเสธนักเรียนครูอ่ะ แอดมินครูอ่ะน้องผักกาดอะนะพูดว่าไงแม่โง่หรือแม่บ้าเนอะคนจะเอาตังค์มาให้แม่ไม่เอาอ่ะ ฉันบอกฉันนอนไม่หลับแน่ๆเลยนะถ้าเขาเอาเงินมาให้ฉันแล้วลูกเขาด่าเขาผัวเขาด่าเขาว่าเขาโดนหลอกครูบอกเลยนะถ้าครูจะหลอกลวงใครเนี่ยครูพูดเก่งมากนะครูครูรู้ใจพวกคุณอะเอาง่ายๆหนึ่งแต้มพวกคุณน่ะฉันเป็นต่อพวกคุณแล้วอ่ะ แต่ฉันจะไม่เอาความสามารถพิเศษอ่ะ ของฉันน่ะไปทำร้ายใครเด็ดขาดแม้กระทั่งเรื่องของความรักรู้ไหมถ้าครูจะหลอกลวงให้ใครมารักครูอ่ะไม่ยากเลย แต่ครูอ่ะไม่เคยทำอย่างนั้นทำทำร้ายหัวใจพวกเขาครูจะพูดความจริงว่าครูไม่ได้รักเขาแล้วครูรักเขาได้แค่ไหนครูจะไม่หลอกของของใครนะคะถ้าเขาไม่ให้เรียนไม่ให้กับครูเองโดยเอาง่ายๆทุกวันนี้ใครมาให้ด้วยความเสน่หาครูยังไม่รับเลยเมื่อก่อนเนี่ยครูคิดว่าเออเขาให้เราด้วยความเสน่หาก็ไม่เป็นไรถูกไหมคะแต่ทีนี้ครูก็ไม่รับไม่รับทักอย่างนะคะครูบอกเลยนะคะ ครูอ่ะจะสอนคนเฉพาะที่พร้อมเท่านั้น ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องมาเรียนนะคะ ทุกวิชาที่ครูสอนเลยครูกล้าพูดคำนี้นะคะครูไม่ได้หลอกลวงใครแม้กระทั่งลายมือนะครูบอกก่อนใช่ไหมคะวันนี้คุณไม่พร้อมคุณซื้อตำราครูไปก่อนนะ พันห้าร้อย บาทเนี่ยซื้อไปก่อนแล้วคุณก็ยังไงคะไปอ่านให้เรียบร้อยก่อนว่าคุณชอบมันไหม ถ้าคุณชอบนะคุณค่อยโอนเงินมาให้ครูอีก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะเพื่อมาเรียนกับครูครูไม่เคยบังคับนะว่าต้องโอนมาให้ครบเลยนะ แล้วบางคนโอนมาครบแล้วไม่ว่างมาเรียนครูก็มีกลุ่มปิดให้นะคะที่คุณจะไม่ต้องเสียเงินฟรีเลยนะคะคุณก็เข้าไปในกลุ่มปิดของครูเลย นะคะ โอ้ครูก็งงจริงๆเลยบอกว่าครูเป็นเหยื่อแต่ครูไม่ได้ไม่อยากมาโต้โต้แย้งหรอกกับคนที่คิดลบนะคะครูบอกก่อนว่าครูอยากจะพูดว่าตั้งแต่คุณมาเป็นเหยื่อครูเนี่ยเอาง่ายๆค่ะลองพูดหน่อยสิคะตั้งแต่คุณมาเป็นเหยื่อครูในช่องครูเนี่ย คุณเสียอะไรบ้างคะ ฮะตั้งแต่คุณมาเป็นเหยื่อครูเนี่ย คุณได้อะไรจากครูบ้างคะเดี๋ยวครูโปรดพจนานุกรมให้ฟังนะว่าเหยื่อคืออะไร นะคะเหยื่อคืออะไร พี่เลี้ยงลูก นะคะครูยังงงเลยว่าคนที่มาอยากเป็นเหยื่อครูเอได้แต่ความรู้ขอบคุณค่ะนะคะ อ่ะเหยื่อแปลว่าอะไรนะคะเหยื่อแปลว่าเครื่องล่อตัวรับเคราะห์เหยื่อกระสุนนะคะเหยื่อเหยื่อคือสิ่งที่ เป็นเครื่องล่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอย่างเงี้ยครูก็งงว่าเออแต่ถ้าเป็นเหยื่อครูแล้วก็น่าจะดีกันทุกคนนะ อืม เออนะคะ โอเค บอกว่ามาเป็นเหยื่อครูครูก็เลยพูดว่าครูไม่อยากให้ใครมองว่าสิ่งที่ครูทำนะคะครูไม่ได้อยากให้ใครมาเรียนครูบอกนักเรียนเลยวันก่อนนะเอาง่ายๆนักเรียนครูเนี่ยในเนี่ยที่เป็นนักเรียนลายมือครูอะนะคะเขาบอกว่าครูวันนี้ถูกหวยนะมีเงินพร้อมจ่ายครูครูช่วยสอนสักคิ้วหนูได้ไหมสองหมื่นพอไหมในการซื้ออุปกรณ์สักคิ้วพี่บอกเอางี้เธอเป็นหมอดูมาห้าหกปีแล้วทำไมเธอไม่ปังในด้านที่เธอเชี่ยวชาญ เธอทำด้านนี้มาต้องหกเจ็ดปีแล้วดีกว่าถูกไหมทำไมเธอไม่ทำด้านนี้ต่อไปเพราะเธอจนเชี่ยวชาญด้านนี้แล้วกว่าเธอจะมาสักคิ้วให้เธอเชี่ยวชาญอ่ะเธอต้องใช้เวลาเธอเชื่อครูนะเงินสองหมื่นครูไม่อยากได้ ครูไม่อยากได้เงินเธอ เออนักเรียนคนนี้ก็บอกทำไมครูไม่สอนดูอยากทำครูอ่ะเป็นช่างเสริมสวยนะตั้งแต่อายุสิบหกครูมองออกแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าคนนี้จะเป็นช่างเสริมสวยได้ไหมถูกไหม เออนี่เป็นอาชีพที่ครูเชี่ยวชาญเลยนะอาชีพเสริมสวยเนี่ยเนี่ยครูถึงได้สวยนะถึงวัยสี่สิบห้าเนี่ย <laughs> เพราะครูเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆด้วยความงามเอาง่ายๆนะ เออมีความเชี่ยวชาญมากเนี่ยด้านความงามอ่ะเออก็ดูออกแล้วอ่ะ นะคะไม่ได้เรียนกับครูแต่แอบเรียนเอาในไลน์ค่ะไม่ต้องแอบลูกให้ฟรี ไม่ต้องแอดนะคะให้ฟรีเลยไม่เสียอะไรเลยค่ะได้ความรู้แนวความคิดกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันขอบคุณมากค่ะอาด้าไดด้านะคะครูบอกเลยว่าจริงๆอ่ะทุกๆครั้งที่ครูเบื่อจะทำคลิปครูรู้ไหม ทุกวันอ่ะที่ครูเบื่อ ครูก็มนุษย์คนหนึ่งนะแล้วครูเป็นคนที่ชอบสีสันมากครูชอบความสนุก ชอบความท้าทายนะคะครูบอกก่อนครูชอบความสนุกชอบความท้าทายครูชอบอะไรที่แบบ มันตื่นเต้นนะคะมันเร้าใจนะคะเอออย่างเงี้ยครูชอบมี energy แบบเด็กๆอะไรเงี้ยนะคะครูก็บอกว่าเอาง่ายๆวันนี้บางทีครูเบื่อนะก็นี่แหละเสียงโทรศัพท์ที่โทรมาหาครูนี่แหละนะคะว่าวันนี้หนูหมดพลังแล้วหนูไร้ซึ่งพลังแล้วครูช่วยหนูดอยได้ไหม ครูช่วยชาร์จแบตให้หนูได้ไหมพี่ก็ต้องสอนนะเฮ้ยแบตเนี่ยมึงต้องเป็นผู้ชาร์จเองมึงต้องเป็นผู้สร้างศูนย์พลังงานให้ได้มึงรู้ไหมวันที่กูอ่อนแอน่ะกูก็เป็นคนชาร์จแบตเองกูไม่เคยวิ่งร้องไห้ไปหาพ่อแม่กูไม่เคยวิ่งร้องไห้ไปหาใครคุณรู้ไหมแม้กระทั่งสามียังไม่รู้เราทุกข์เลยความทุกข์ของเราอ่ะทำไมเราต้องไปอ้วกใส่คนอื่นเขา คุณต้องรู้จักกำจัดมันด้วยตัวเองแล้วคุณต้องพยายามชาร์จพลังงานให้ตัวเองให้ได้ ผมมีวิธีเติมครับครู ทองเอกมีวิธีไหนบอกมา <laughs> แต่ฝนทองเอกฮะหนุ่มกทมมีวิธีไหนเติมมานะคะคุณต้องบอกว่าพลังงานของเรานะคะเราต้องสร้างด้วยตัวเอง ฟังครูได้พลังบวกแนวคิดดีๆค่ะที่สามารถนำไปใช้ชีวิตได้จริงเห็นไหมเหยื่อรายหนึ่ง <laughs> เหยื่อในรายหนึ่งเอาง่ายๆนะคะวันนี้ที่ครูมาบอกนักเรียนของครูเลยนะเรื่องการทำ TikTok สุดปังทำเพจสุดปังนะคะหรือทำ Facebook ตัวเองให้เป็นหน้าร้านสุดปัง ครูมาพูดเพื่ออะไรนะคะครูยังไม่ได้เปิดสอนคลาสนี้เลยนะ แต่ครูอยากให้ทุกๆคนน่ะ มีชีวิตเหมือนครูให้ได้นะคะนอนก็ได้เงินตื่นก็ได้เงินเพราะอะไรอันนี้มันเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ มันทำงานให้เราแม้กระทั่งเราหลับเราตื่นเราตาย ครูเลยทุกบอกทุกคนออกมาทำสักทีเหอะออกมามีช่อง TikTok ของตัวเองสักทีเหอะออกมามีเพจของตัวเองสักทีเหอะ แล้ว Facebook ของคุณน่ะเป็นหน้าร้านของคุณเป็นหน้าบ้านของคุณคุณออกมาแต่งมันให้ดีได้ไหม ครูพูดทุกอย่างเนี่ยครูอยากให้พวกคุณมาเป็นเหยื่อครูมากเลยนะ <laughs> นะคะคุณจะได้มีชีวิตดีๆวันนี้นี่นักเรียนบอกว่าครูถ้ากางมืออย่างเงี้ยเขาว่าคนขี้เกียจจริงไหม มือของครูก็กางได้แบบเนี้ย ครูบอกครูเป็นคนชอบอิสระแต่เชื่อไหมแม่ครูก็ว่าครูขี้เกียจคนอื่นก็ว่าครูขี้เกียจเพราะครูไม่ใช่ตื่นเช้าทำไมเราต้องมีสมองเหมือนคนอื่นแล้วทำไมเราต้องยอมรับความคิดของคนอื่นไอคนที่มันพูดให้เรายอมรับได้มันต้องดีกว่าเราหนึ่งถ้าคุณคิดว่าคนขยันมันต้องรวยมันก็ต้องรวยกว่าเราถ้าคิดว่าคนคนขยันน่ะมันต้องเป็นคนที่มีชีวิตประสบความสำเร็จมันต้องมีชีวิตประสบความสำเร็จมันถึงมาบอกเราได้ถูกไหมถ้าเขาบอกว่าคนขยันน่ะ <laughs> มันมีครอบครัวที่ดีมันก็ต้องมีครอบครัวที่ดีก่อนถึงจะมาสอนเราได้ถูกไหมคะเราแค่ชอบชีวิตอิสระนะคะเราไม่ได้เป็นคนขี้เกียจค่ะลูกนะคะ ครูขี้เกียจจะทำคลิปตอบเรื่องนี้นะคะว่าเราอ่ะแค่เรากางมืออย่างนี้เราเป็นคนมือกลางถ้าถ้ามือเราชิดเนี่ยเอาง่ายๆเราชิดชิดนิ้วไหนก็แปลเราอ่ะสนิทกับนิ้วนั้นนะคะบางคนอ่ะมือชิดหมดเลยแปลว่าเป็นคนเก็บตัว กลัวคนรู้ว่าตัวเองคิดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะกลัวคนรู้ตัวเองคิดอะไรนะ มุกอายุสักยี่สิบสามตั้งแต่เป็นเหยื่อครูเอ๋กับสามีตามครูสามีบอกน่ารักขึ้นเยอะเลยครอบครัวก็มีแต่ความสุขเห็นไหมคะว่าเป็นเหยื่อครูแล้วมันดียังไง <laughs> ครูครูไม่เคยสอนให้ก้าวร้าวกับสามีเลยใช่ไหมครูไม่เคยสอนก้าวร้าวกับครอบครัวเลยที่ครูบอกว่าไม่ให้พ่อแม่นะคะทวงบุญคุณลูกครูไม่อยากให้เด็กหลายๆคนมองว่ากูไม่อยากเกิดมาบนโลกใบนี้แค่นั้นเองถูกไหมเราก็พูดกันดีๆไม่ต้องทวงบุญคุณนะคะถ้าทวงก็ทวงแบบน่ารักน่ารักทวงเป็นไหมคะทวงแบบน่ารักน่ารัก <laughs> ทวงให้มันดูน่ารักอยากเรียนดูลายมือกับครูซื้อตำราครูไปหรือยังคะกิตยานะคะซื้อตำราครูไปหรือยังคะ ต้องบอกก่อนว่ากฎเกณฑ์ของการเรียนเรียนกับครูนะไม่ได้จ่ายเงินแล้วจบนะคะ บางครูไม่ได้มีสอบอะไรทั้งนั้นนะคะแต่ครูขอให้อ่านหนังสือได้ไหม นะคะอ่านหนังสือนะคะแค่ห้าสิบห้าหน้าของครูได้ไหมจำเนินหน้าสิบสองมาให้ครูได้ไหมเพราะอะไรไหมคะ ผมเติม ผมเติมผ่านสายสี่สายสี่จักรวาล <laughs> เติมพลังสายสี่จักรวาลอันนี้ครูไม่เคยเรียนเลยนะทองเอกนะคะเรื่องพลังงานสายสี่จักรวาลนะคะ ครูไม่เคยเรียนนะคะ เป็นว่าเป็นเหยื่อครูครูก็กะว่าถ้าใครมาเป็นเหยื่อครูครูก็จะทำให้เหยื่อชิ้นนั้นเป็นเหยื่อที่ดีที่สุดนะคะเออแล้วคุณจะต้องได้ปลาฉลามนะคะเออได้ปลาใหญ่ๆทั้งนั้นคุณจะไม่เป็นเหยื่อที่ได้ปลาซิวปลาสร้อยอีกแล้วนะคะ <laughs> ไหนๆก็จะเป็นเหยื่อทั้งทีก็ต้องเป็นเหยื่อพรีเมียมนะคะเหยื่อพรีเมียม <laughs> ไม่เอานะก็ล็อกก็แก๊ก <laughs> เออ นะคะไม่เอาก็ล็อกก็แก๊กนะคะถ้าใครยังไม่ซื้อตำราครูซื้อตำราครูก่อนนะคะครูขายตำรานะคะพันห้าร้อยบาทนะคะ มีทุกอย่างเลยตั้งแต่ขั้นตอนการสักนะคะขั้นตอนการเติมขั้นตอนการสวดมนต์ขั้นตอนการทำอะไรทุกอย่างนะคะครูสอนไว้หมดเลยในตำราของครูนะคะพันห้าร้อยบาทนะคะส่งให้ฟรีก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูนะคะก็จะเข้าไปใน TikTok ของครูนะคะเข้าไปในแอดมินของครูจะตอบเร็วนะคะบางคนทักครูมาในเพจต่างๆของครูครูเปิดเพจเหมือนครูต้องบอกก่อนนะคะว่าครูเปิดเพจไว้เหมือนแค่ช่องทีวีของครูเท่านั้น นะคะให้คนเห็นครูเท่านั้นนะคะครูไม่ได้เปิดเพื่อจะตอบรับกับใครครูให้ตอบช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะครูไม่ได้แบบมีแอดมินเยอะแยะนะคะครูชอบทำงานคนตัวคนเดียวนะคะและครูมีลูกน้องคนเดียวนะคะครูไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆเพราะครูชีวิตเป็นคนไม่ชอบใครมาจุกจิกกับตัวเองนะคะครูไม่ชอบใครมาจุกจิกกับครูนะคะ อืม โอเค อันนี้นะคะจะพูดเรื่องการเป็นเหยื่ออยากเป็นเหยื่อครูค่ะ นะคะเออครูก็งงเหมือนกันนะคะว่าคนบอกว่าครูสอนสักลายมือเนี่ยครูกล้าพูดเลยนะครูสอนสู่ถูกใช้คำว่าถูกดีไหมถูกที่สุดในประเทศ ให้ความรู้มากที่สุดในประเทศใช้คำนี้ได้กล้าพูดคำนี้กับตัวเองเลยนะคะว่าตัวเองสอนถูกที่สุดในประเทศให้ความรู้มากที่สุดในประเทศให้ความรู้ทุกช่องทางนะคะตั้งแต่ TikTok YouTube นะคะเพจนะคะไม่มีความลับใดๆนะคะในตำราเล่มหนึ่งของครูครูบอกหมดทุกซอกทุกมุมนะคะแล้วครูให้มากกว่าตำราอีกนะคะครูให้หมดเลยครูให้ทั้งวิธีทายวิธีแก้นะคะครูบอกก่อนแล้วครูสอนนักเรียนของครูให้มีปัญญาให้มีความสำเร็จเหมือนครูนะคะครูบอกเลยว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากมีความสำเร็จคุณต้องดูคนที่เขาสำเร็จสิ อยากมีความสมหวังดูคนที่เขามีความสมหวังดิถ้าอยากร่ำรวยก็เดินตามคนรวยสินะคะถ้าอยากมีความสุขเดินตามคนมีความสุขสิ มีสมองกันไหมคะ คนที่มันไม่เคยเจอความสุขเลยอ่ะ มันจะสอนให้คุณไปหาความสุขเจอได้ไง คนไม่เคยร่ำรวยเลยไม่เคยเห็นเงินล้านสิบล้านเลยนะคะเขาจะสอนเงินให้คุณหาเงินร้อยล้านได้ไงเงินสิบล้านได้ที่เขาพูดกันน่ะคุณเชื่อได้ยังไง นะคะ คุณจะเห็นด้วยตาคุณจะไปเชื่อนะเพราะทุกอย่างเดี๋ยวนี้นะกูบอกให้ มันเช่าได้ รถหรูๆมันก็เช่าได้ทองยังเช่าไปแต่งผู้หญิงได้เลย เงินสดก็เช่ามาวางได้มันเช่าได้ทุกอย่าง ใช่เลยค่ะหนูกลัวหนูไปสักมา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้แต่สักเท่านั้นค่ะเห็นไหม แต่ครูเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้ตำราที่ไปดูตลอดชีวิตเลยนะคะดูตลอดชีวิตเลยนะคะ <laughs> คุณช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ ถูกไหมแล้วอย่างน้อยอ่ะคุณก็ไม่โดนหมอสักหลอกแล้ว เพราะอยากเติมเส้นไหนคุณก็เขียนไปให้หมอสักเลยนะคะสักไปเลยนะคะเราซื้อความพอใจบางทีหมอคนนั้นทำให้เราพอใจนะคะเราก็ซื้อความพอใจ อืมโอเคนะใครอยากมาเป็นเหยื่อครูก็มานะคะเดี๋ยวครูจะบอกเลยว่าเนี่ยเป็นเหยื่อครูแล้วมันดียังไงนะคะ <laughs> เออนะคะครูบอกเลยว่าชีวิตครูอ่ะไม่เคยลำไม่เคยคิดถึงความไม่สำเร็จในชีวิตทุกอย่างที่ครูหยิบเป็นเงินเป็นทองทุกอย่างที่ครูอยากได้ครูต้องได้ทุกอย่างที่ครูฝันครูเป็นฝันที่ครูสำเร็จทุกอย่างครูไม่เคยเลยนะคะที่ครู แม้ฝันแล้วไม่ได้คิดแล้วไม่เป็นจริงนะคะเออหรือครูจับอาชีพอะไรแล้วครูผิดหวังขนาดว่าท้อแท้ครูไม่เคยนะคะครูบอกก่อนครูขายก๋วยเตี๋ยวก็ขายดีขายน้ำชากาแฟก็ขายดีครูเย็บผ้าก็เย็บดีครูทำผมลูกค้าก็เยอะครูสักคิ้วลูกค้าก็เยอะครูทำอาชีพอะไรไม่มีลูกค้าไม่มีนะคะ <laughs> ครูบอกก่อนนะว่าครูนี่เป็นคนที่เจ้าแม่ลูกค้าเยอะจริงครูมีเส้นพุทธเนี่ยเยอะมากสี่ห้าเส้นครูเป็นนักพูด ถ้าครูเป็นนักพูดนักเจรจานักสื่อสาร ถามว่าครูจะทำอาชีพอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ อยากเป็นแบบนี้ไหมคะ อยากเป็นเหมือนครูไหมคะอยากเป็นเหยื่อไหมคะ <laughs> นี่ จะถามครูครับ สัญลักษณ์ที่ฝ่ามือซ้ายเป็นหกเหลี่ยมคืออะไรครับ หกเหลี่ยมคือดอกบัวเนาะ ก็ถือว่าเป็นดอกบัวได้นะคะ ก็ อยู่ในมือซ้ายอยู่ตรงไหนของมือนะคะ ก็แปลว่าชะตานั้นฟ้าลิขิตตรงนั้นนะคะ อาจจะให้เป็นคนที่ถ้าติดกับเส้นชีวิตนะคะ ติดเส้นชีวิตไหม ดอกบัวถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นติดกับเส้นชีวิตก็ต้องดูที่จุดอายุอีกว่าดอกบัวนั้นขึ้นตรงจุดอายุเท่าไหร่นะคะ จุดอายุบางจุดอายุทำให้คุณต้องเจ็บป่วย มีเนื้องอกนะคะ มีอ่ามีปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ซึ่งครูต้องบอกก่อนว่าครู เพิ่งบอกก่อนว่าครูไม่ชอบอให้ทายเรื่องนี้นะคะ ผมไม่ค่อยชอบให้ทายเรื่องความทุกข์นะคะ เพราะว่าถ้าคุณเปลี่ยน mindset ได้ คุณก็ไม่ทุกข์ คุณก็ไม่ป่วยตายนะคะ กลางมือ ก็แปลว่าไม่ได้มีอะไร ดอกบัวมันก็ มันยังไม่พ้นน้ำอะเอาง่ายๆ เป็นไม่ได้บอก ไม่ได้เป็นดอกบัวแห่งโชคลาภ ไม่ได้เป็นดอกบัวแห่งโชคลาภ แล้วมันก็ไม่ได้มีความหมายใดๆ เพราะว่ามันไม่สามารถพ้นน้ำได้ ถ้าอะไรแล้วแต่สัญลักษณ์ดีๆอะไรก็แล้วแต่ไม่เกินเส้นสมองนะคะ ไม่เกินเส้นสมองนะ ยังไม่เกิดประโยชน์ใดๆ เหมือนอยู่ในที่ดินราคาถูกพร้อมจะตายได้ทุกเมื่อนะคะ เกิดแล้วพร้อมตายแค่ผ่านปัญหาอุปสรรคได้ อ่า เห็นไหมว่าสามีครู เดี๋ยวครูจะโทรไปหาสามีครูก่อนนะ ว่าจะกินข้าวกี่โมง เดี๋ยวครูจะเปิดไลฟ์อีกทีนะคะ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์นิดนึงนะคะ เผื่อใครอยากมาเปลี่ยนแปลงเรื่องช่อง TikTok สุดปังนะคะ ครูจะให้แนวคิดนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ตอนนี้ครูขอปิดไลฟ์นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวครูจะโทรศัพท์นะคะ หาสามีครูข้างบนบ้านหน่อย ว่าจะกินข้าวกี่โมงนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ